อ่าวันนี้ก็จะมาแนะนำ tablet นะครับช่วงราคา ห้าถึงหกพัน บาท ที่ใช้เครื่องเดียวครบจบได้ เพราะว่ามีช่องใส่ซิมนะครับโทรออกรับสายได้
อืม ใช่ครับ
แอปธนาคารก็ลงได้ด้วย
อืม งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยครับ ก็คือตัวของ Redmi Pad
อ่าเป็นตัวใหม่ในตลาด
สองนั่นเอง ใช่ครับ
นะครับ Redmi Pad สองเนี่ยจริงๆวางขายแล้วนึงแล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นเวอร์ชั่น
อืม
Wi-Fi
ใช่ครับตอนนี้
นะครับตอนนี้ล่าสุดเพิ่งจะมีตัว
ตัวของ สี่จี ขึ้นมานะครับ
ใช่นะครับเป็นเวอร์ชันใส่ซิมได้แล้ว นี่ดูที่กล่องได้ง่ายๆเวอร์ชัน สี่จี ก็มีโลโก้ตามนี้เลย
ครับ โดยสเปคของตัวของ Redmi Pad นะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้ว ความละเอียด สองจุดห้าเค นะครับ แล้วก็ refresh rate สูงสุดที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ชิปเซ็ตนะครับ เป็น Helio จี หนึ่งร้อย Ultra ตัวนี้เนี่ยมากับ แรม สี่ กิก นะครับ แล้วก็ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
จุดเด่นของ Redmi Pad ก็คือเรื่องของราคาและความคุ้มค่าเนี่ยนะครับคุณได้จอที่แบบเอ้ยสีสันสวยงาม
ใช่ครับ
ความละเอียดก็คือแบบดีมากๆ กับไซส์จอประมาณนี้ครับ
อืม
สองจุดห้าเค
ใช่แล้ว
นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันเนี่ยต้องบอกว่าใช้งานได้สบายๆแน่นอน แอปพลิเคชันทั่วๆไปครับ รวมถึงพวกเกมด้วย เพราะตัวนี้เป็น Helio จี หนึ่งร้อย Ultra นะครับ ตอนที่เรา test เกมดูเนี่ย ไอ้พวกเกมหลักๆที่บ้านเราเล่นกัน อาร์ โอ วี พับจี Free Fire ครับ สามารถเลือกเปิดพวกกราฟิกแล้วก็ frame rate ให้มันนิ่งๆลื่นๆได้
ใช่ครับ อาจจะแบบไม่ได้ปรับเวอร์วังอะไร แต่ก็เล่นได้สบายๆครับ
อ่า ใช่ครับ คือเลือกปรับ balance balance ได้แหละ ระหว่างเรื่องของกราฟิกแล้วก็
อืม
frame rate อะไรแบบนี้
แล้วก็ตัวแบตนะครับ ก็มาพร้อมความจุ เก้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จไว สิบแปด วัตต์
อ่าได้ชาร์จแบตมาด้วยนะครับ รุ่นนี้ โอ้ถือว่าโอเคเลยนะ
แต่ว่าสิบแปด วัตต์ ผมว่าในยุคนี้อาจจะช้าไปนิดนึง
คงไม่ช้าขนาดนั้น เพราะเป็น tablet แล้วก็ราคามันไม่ได้แรงมากด้วย
อ๋อ จะเราไม่ต้องชาร์จบ่อยอยู่แล้ว เพราะให้ความจุมาเยอะ
อ่า ใช่ครับ ส่วนมาก tablet ก็จะมีแบตอึดประมาณนึงอยู่แล้ว เพราะความจุมันเยอะไง ตัวนี้มาถึง
ครับ
เก้าพัน มิลลิแอมป์เลย
อืม ใช่ครับ
นะครับ
การใช้งานทั่วไปเนี่ยก็เพียงพอนะครับ แต่ว่าตัวของ ยู ไอ ฮะ มันอาจจะมีนิดๆหน่อย
อืม อ่าใช่ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าตัวของฝั่ง Redmi Pad เนี่ยก็เป็น tablet จาก Xiaomi ใช่ไหม
ๆ ใช่ครับ ก็มาพร้อมกับ HyperOS สอง นะครับ
อืมถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของตัวแอปพลิเคชัน การทำ multitasking การแบ่งหน้าจอแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดบางอย่าง
มี มันยังงงๆนิดนึง
อืมคือแตกต่างจากฝั่งของตัว Android tablet ทั่วๆไปอยู่นะครับ
ครับ
โอ้ย
กดค้าง กดค้าง
นี่ค้างตึ้งนี่แบ่งจอ
นิ้ว ปึ้ง
แล้วก็แบ่งจอกับ Play Store
อ่ะโอเค อันนี้ นี่
อ่า นี่นะครับ
ก็ปกตินี่พี่
คือมันได้แค่บางแอปพลิเคชัน
อืม
ไม่ใช่ตัวแอปที่แบ่งหน้าจอได้นะครับผม
ครับ
แล้วก็จะแบ่งได้แค่ซ้ายขวาเท่านั้น
อ้าว
อืม
ถ้าเป็นแนวตั้งล่ะ
ก็จะกลายเป็นซ้ายขวาแบบนี้
อ้าว ไว้ดูฟีดยาวๆ
อาจจะต้องเลือกประมาณนั้น
อ่านเว็บ
อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดบางอย่างของตัว HyperOS
ครับ อะไรพูดถึงกล้อง สเปคกล้องนิดนึงนะครับ ก็คือกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ และกล้องหลัง
ครับ
แปด ล้านครับ
ใช่หลักๆก็ถ้าเป็น tablet น่าจะเหมาะกับการเอาไว้พวกวิดีโอคอลมากกว่า
อืม
นะครับ อาจจะวิดีโอคอลคุยกับคนอื่นคุยกับที่บ้านหรือว่าประชุม
ครับ
ออนไลน์แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
ซึ่งเอาจริงๆก็เพียงพอนะ
พอพอนะครับห้าล้านพิกเซล
ใช่
แล้วก็หลัง แปด ล้านก็เผื่อไว้ถ่ายรูปถ่ายอะไรสแกนจ่าย
อืม อ่า ได้เลย
พวกนี้นะครับเผื่อใครแบบว่า คือซื้อไปใช้งานจริงจังเป็นเครื่องเดียวเลยนะครับ ลองเล่นมาแล้วเนี่ยคุณมีภูว่าตัวของ Redmi Pad สองเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง
ครับ อ่าข้อดีก่อน อย่างแรกเลยคือหน้าจอในงบประมาณนี้เนี่ย ผมว่าจอรุ่นนี้ทำได้โอเคเลยแบบ
ให้เป็นจอที่ดีมากตัวหนึ่ง
ใช่เป็นจอที่ดีมากรุ่นหนึ่งเลย เพราะว่าสีสันก็โอเค
คมด้วย
ใช่คมชัดด้วย
นะครับ สองจุดห้าเค นะครับ จอเด่นและมีอะไรอีกเด่นอีก
อย่างที่สองก็คือลำโพง สี่ตัวครับ
อ่าตัวนี้ลำโพงสี่ตัว
ใช่
เสียงก็ถือว่าดังใช้ได้นะครับมิติก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับถ้าเกิดเทียบกับพวก
ใช้ได้เลยครับ อืมถูกต้อง
tablet ทั่วไป
เรื่องแบตความจุ เก้าพัน เนี่ยก็ถือว่าอึดมากเลยรุ่นหนึ่งนะครับผม ไม่เราแบบไม่ต้องหยิบชาร์จบ่อยๆ อาจจะวันกว่าๆด้วย
ใช่วันกว่าก็ให้ชาร์จที่หนึ่งก็ได้นะครับ
ใช่
เก้าพัน
ใช่
มิลลิแอมป์อยู่ได้สบายๆ แต่ข้อดีอีกอย่างของตัว Redmi Pad สอง นะครับ
ครับ
อันนี้คือทั้งเวอร์ชัน Wi-Fi กับตัวของ สี่จี เวอร์ชันใหม่ด้วย ก็คือมันสามารถใช้เป็นจอขยายได้
อืม
อ่า เวลาต่ออุปกรณ์อื่นๆเนี่ยสามารถใช้เป็นจอ
อ๋อ ครับ
external display เพิ่มเติมได้นะครับ และมีข้อเสียหรือเปล่า
พอแบตมันอึดเนี่ย เราก็อยากจะเล่นต่อเนื่องนานๆไงพอแต่จังหวะที่เราต้องชาร์จเนี่ยมัน
อืมอืม
สิบแปด วัตต์
อ๋อ มองว่ามันแอบช้าไปนิดนึงหรือเปล่านะครับแต่ผมเองมองว่า
แอบช้าไปนิดนึงในยุคนี้นะครับ
สิบแปด วัตต์กับ tablet ราคาประมาณนี้นี่ผมโอเคอยู่
อืม
นะครับเพราะว่าบางทีเราเจอ tablet ที่แบบเออชาร์จไวไม่ได้เยอะมากนักแต่ถ้าเกิดเทียบกับไอ้ช่วงราคาประมาณนี้กับแบตความจุ
ครับ
เก้าพัน มิลลิแอมป์ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆเสียบตอนนอนก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
อืม
แต่ที่ผมติดก็คือเรื่องของตัว HyperOS มากกว่า
อ่าใช่ อันนี้ก็ติดเหมือนกัน
อ่าที่มีที่มีข้อจำกัดบางอย่างอยู่ในการแบ่งหน้าจอหรือการเปิดแอป
<chuckles> ครับ
นะครับ คือถ้ามันออกมา complete กว่านี้ก็น่าจะดีมากขึ้นอืม
ต้องเลย รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น แรม สี่ กิกนะครับ มาพร้อมกับราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อ๋อ ก็คือตัว แรม สี่ หรือความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย
ใช่ครับ
อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
แต่ว่าถ้าเกิดลองกดโค้ดเนี่ย ก็จริงๆต่ำกว่า ห้าพัน นะ เปเดย์ที่ผ่านมานี่ลองกดดูแล้ว
อ๋อ
เออ ประมาณนี้เลย
ได้แปลว่าราคาดีเลยนะครับสำหรับตัวสี่ร้อยยี่สิบแปด
ดีมาก
คือถ้าเกิดว่าใครเล็งเอาตัวที่แบบว่าพร้อมใช้งานครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ราคาอย่างที่บอกครับ ไม่เกิน หกพัน หรือ ห้าพัน บาทเนี่ย ผมว่า
อืม
Redmi Pad สอง ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดใครอยากแบบเฮ้ย
ใช่ครับ
เอาไปใช้งานแบบเผื่อต้องเปิดแอปเยอะๆ
อืม
ใช้งานจริงจังหนักมากขึ้นเนี่ย มันก็จะมีตัวที่เป็น แรม แปด แต่ความจำ สองห้าหก ด้วย
ใช่ครับ
เออ แต่นั้นราคาจะเด้งขึ้นไปนี่
เด้งไปครับ ก็จะประมาณเจ็ดพัน
อืม โอ้โห
ใช่
เออ เด้งไปเยอะเหมือนกันนะ
กด ใช่
ตอนแรกนึกว่าจะเด้งนิดเดียว แต่ที่ว่ามันเพิ่มทั้งตัวของแรมแล้วก็ความจุด้วยนะครับก็ขึ้นไปเป็น
แล้วก็ความจุ ใช่
เจ็ดพัน กว่าบาท
ถูกต้องเลยครับ
มาต่อที่อีกรุ่นหนึ่งครับผม OPPO Pad เอส
ครับผม
อี อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ตอนแรกเปิดมาเป็นเวอร์ชัน Wi-Fi ก่อน
อืม
แล้วก็ตอนนี้เวอร์ชัน สี่ จี LTE ก็มาแล้วนะครับ
มาแล้วครับ
พร้อมวางขายใช้งานกัน
ใช่แล้ว
อ่า รุ่นนี้สเปคโดยรวมยังไงบ้างครับคุณหมีภู
ครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับจอ แอล ซี ดี นะครับ ขนาด สิบเอ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็ refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์
อืม
ชิปเซตนะครับก็มาพร้อมกับ Helio จี ร้อย นะครับ แรม สี่ กิกนะครับ แล้วก็ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหมือนกัน
อืมเอาจริงคือสเปคก็ใกล้เคียงกับตัว Redmi Pad ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ
ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงเลย
ใช่ไหมซึ่งเอาจริงชิปเซ็ตในตระกูล Helio จี ร้อย เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปเยอะมากความแตกต่างก็จะมีสองตัว Oppo Color โอ เอส นี่แหละ
อ่า
บน Oppo Pad ผมว่ามันมีความใกล้เคียงกับตัวของ Android Tablet มากกว่า
อ่ะถูกต้อง
ทั้งการรองรับ Multitasking การทำหน้าต่างลอยการแบ่งหน้าจอพวกนี้นะครับก็คือเคยใช้ของค่ายไหนมาเนี่ยผมว่ามาปรับตัว Oppo Pad ได้ไม่ยาก
ใช่เลยครับ
นะเพราะว่ามันจะคล้ายๆกันเลย
อ่ะลอง
นะเลื่อนมาปุ๊บนะครับเปิดแกลเลอรี่ขึ้นมาครับลากมาวางปุ๊บปั๊บแบบนี้มีเมนูให้เลือกนะครับ Split View ได้ Floating ได้ถ้าเกิดเทียบกับตะกี้ของตัว
อืม
Redmi Pad อะ ออปชันตรงนี้มันจะน้อยๆหน่อย
อืม
อ่ามันมีข้อจำกัดบางอย่างอยู่แต่สำหรับตัวของ Oppo Pad เนี่ยเรียกว่าเหมือนกับเอาตัวแกนแท็บเล็ตของฝั่ง Android อะ
ครับ
ตรงๆมาพัฒนาต่ออีกทีหนึ่ง
อืม
ทำให้มันค่อนข้างจะหลากหลายมากกว่าแล้วก็ออปชันในการที่จะเลือกแอปพลิเคชันในการแบ่งหน้าจอก็เยอะกว่า
นี่ ใช่ครับ
อ่านะครับ
อืม
ปรับ resize ได้
นี่ไงเป็น
มีความหลากหลายมากกว่านะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราเปิดแบบนี้
ใช่
อันนี้เหมือนกับเห็นได้ที่จอเล็กเกินไปหรือเปล่าไม่ใช่นะครับมันเป็นการแบ่งหน้าจอแบบ
อืม
full size อ้าวเฮ้ยนี่ไง
ใช่
มันเป็นการแบ่งหน้าจออีกฝั่งนี้ไว้ด้วยแบบนี้นี่มันไปอีกปะอยากจะไปอีกอ่ะ
ไปได้อีก ไปได้อีก นั่น
อ๋อนี่ไงมันเลือกแบ่งเป็นไซส์เกือบเต็มจอได้สองฝั่งเลยนะครับเรียกว่าสามารถใช้งานได้แบบโห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ใช่
นะครับเวลาทำ multitasking ก็น่าจะสะดวกกว่า
แบบสลับแอปได้ไวๆอย่างเงี้ยทำงานพร้อมกันได้
อืม อ่ะลองซะเป็นแนวตรงแนวตั้งงี้สิ
แล้วก็ทำได้
อ่า อันนี้ก็จะเป็นบนล่างประมาณนี้นะครับซึ่งสัดส่วนแบบนี้นะครับเอาจริงก็เหมาะกับการใช้งานมากกว่า
อ่า ใช่ครับ
ตะกี้ที่ของตัว Redmi มันแบ่งซ้ายขวา
แอบ แอบใช้ยากไปนิดนึง
มันแคบมันปรับไซส์ไม่ได้ด้วยอันนี้คือบนล่างมันก็พื้นที่ก็เต็มกว่านะครับ
อืม ตัวของ OPPO นะครับ ก็มาพร้อมกับกล้องหน้า ห้า ล้าน แล้วก็กล้องหลังอีก ห้า ล้านพิกเซลครับ ห้า ล้าน
อืมตรงกลางครับเพราะฉะนั้นก็
เน้นใช้งาน
เวลาการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้คือตำแหน่งกล้องคือตรงกลางทั้งหน้าและหลังนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ เก้าพันสามร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์ครับ
โอ้เยอะกว่าอีก
น่าจะเยอะสุดในบรรดาในบรรดางบนี้แหละ แล้วก็มาพร้อมกับชาร์จไว SuperVOOC สามสิบสาม วัตต์
โอ้โห
นี่ไง
อ๋อตัวนี้เพื่อเด่นกว่าไง
เด่นกว่าตรงนี้แหละ
แต่ก็จะมีเรื่องของราคาไหม
<laughs> แน่นอน
แอบขยับขึ้นมานิดนึง
มันต้องขยับขึ้นไปครับตัวนี้เนี่ยเปิดราคามาที่
อืมนะครับ
หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
โอ้โหสุด limit ที่เราตั้งไว้เลยนะของวันนี้นะ
ใช่ ก็คือถ้าเพิ่มอีกบาทนึงไม่ได้มาอยู่ในคลิปนี้ละ
เออนะครับ
<laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถกดโค้ดกดอะไรเนี่ย ก็เหลือแค่ประมาณ ห้าพัน
อ๋อก็ได้ยด
นิดๆลงลงมาหลัก ห้าพันได้
ลดเยอะเลยนะก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเล็งๆอยู่เฮ้ยอยากได้แท็บเล็ตในช่วงจอประมาณสิบเอ็ดนิ้ว
อืม
ครับตัวใหม่ๆตอนนี้ก็จะมีทั้งตัวของ Redmi Pad นะครับ สี่ จี
ครับ
แล้วก็ Oppo Pad เอส
Oppo Pad เอส
อีตัวนี้ครับเวอร์ชัน
อี
สี่ จี ก็มาแล้วเช่นเดียวกันขอไฮไลท์ข้อดีของเจ้า Oppo Pad เอส อี กันหน่อย
ครับ รุ่นนี้เนี่ยได้แบตอึดสุด ชาร์จก็ไวสุด นี่คือสิ่งที่ผมชอบในรุ่นนี้นะแล้วก็
อืม
มีตัวของลำโพงเหมือนกันลำโพงสี่ตัวเหมือนกันครับ
ใช่
เพราะงั้นว่ามิติการฟังเพลงดูหนังอะไรเงี้ยโอเคเลย
ผมก็ชอบตัว โอ เอส
อ่าอันนี้ถูกต้อง
ColorOS การ multitasking ครับการเปิดแอปที่แบบว่าเราสามารถ scale size หน้าจอได้หลากหลายทำให้การใช้งานเป็นแท็บเล็ตของเจ้า OPPO Pad ตัวนี้ผมว่าคล่องตัวมากขึ้น
ถูกต้องครับใช่
แล้วข้อเสียที่คุณคิดว่าเฮ้ย OPPO Pad ตัวนี้มันแอบนิดนึงมีอะไรบ้างคุณหมี
ผมแอบรู้สึกว่าหน้าจอมัน
อ่า
ด้วยราคาระดับเนี้ยผมอยากได้จอประมาณ Redmi ได้ไหม
โอ้คุณจะผสมกันนี้เหรอ
ใช่เอามารวมกันสักนิดนึงคนละครึ่งทาง
โอ้นะครับอาจจะมีเรื่องของตัวความละเอียดจอตัวนี้มา
<chuckles> ใช่ครับ
Full เอช ดีตัวนั้นเป็น
ใช่
สอง เค
แล้วก็สีสันหน้าจออาจจะแบบไม่ได้ปี๊ดปาดเท่าไหร่
อืมอยากได้สดๆว่างั้นเถอะนะครับคือเรื่องราคาอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลัก
ใช่ชอบ รู้สึกว่า ใช่
เพราะว่าสุดท้ายเราใส่คูปองกดโค้ดกดตะกร้าลงไปเนี่ยมันลงมาใกล้เคียงกันอยู่นะ
ใช่ใช่ครับ
ถือว่าใกล้เคียงกันอยู่นะครับ
อืม
ยังไงตอนจะไปกดตะกร้าซื้อกันเนี่ยเช็คดีๆก่อนแต่เราปักให้ตรงรุ่นอยู่แล้ว
ใช่ครับ เราปักไว้ให้แล้วครับ
ปักตรงรุ่นนะครับเพราะว่ามันจะมีเวอร์ชันที่แบบเฮ้ยกดไปอ้าวไหนบอก ห้าพัน กว่าบาท หกพัน มีตัว สี่พัน กว่าบาทด้วย
อ้าว
อันนี้เป็นเวอร์ชัน Wi-Fi นะครับยังไง
ใช่
เช็คให้ดีก่อนว่าจะเอาเวอร์ชันเป็น Wi-Fi ไปใช้งานหรือต้องการใส่ซิมได้ด้วยนะครับ
ใช่
ส่วนอีกสามรุ่นนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นรุ่นที่เราเคยเอามาแนะนำกันไปแล้วในครั้งก่อนก็จะมีตัว Samsung Galaxy Tab A
ใช่แท็บ
Tab เอเก้าใช่ไหม
เอเก้า ใช่ครับ
Tab เอ เก้า ก็จะเป็นไซส์จอประมาณ แปด นิ้วแล้วก็เป็นไซส์ที่หลายคนชื่นชอบกันอยู่
ใช่ด้วยความที่ขนาดมันน่ารักมากเลยมันอยู่ในมือเราได้พอดีมากเลยนะครับ
อืมพกพาได้หยิบมือเดียวขึ้นมาอ่านก็ได้เป็นจอใหญ่ที่ยังพกสะดวก
ใช่ใช่โทรศัพท์ได้ฮะเพราะว่ารองรับ
อ่า
สี่จี
ถูก
LTE ด้วย
มีลำโพงด้วยมีลำโพงตรงนี้
ใช่มีลำโพงสนทนา
นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเป็นตัว Tab เอ เก้า Plus มันจะเป็นไซส์ที่ใหญ่ประมาณพวกนี้
ก็เป็นจอสิบสิบสิบ
เออนะครับ
สิบเอ็ดนิ้วแล้ว
ใช่แต่ก็ราคาจะเกิน
ใช่
เราก็ต้องมาเลือกเป็นตัว Tab เอ เก้า นะครับที่ครั้งที่แล้วในคลิปเราเนี่ยโอ้โหคนกดไปเยอะมาก
ครับ เรียกว่าคนชอบจริง
คนชอบจริงๆเพราะว่าไซส์มันได้
ๆอืม
พกสะดวกแล้วก็หยิบขึ้นมายกโทรนะครับหรือว่ายกมาใช้ในงานพวกแอปธนาคารสแกนจ่ายพวกนี้ก็สะดวกด้วย
ใช่ครับ
นะครับตัวนั้นก็ถือว่าเป็นตัวที่ยังคุ้มค่าอยู่
อืม
แล้วก็มีโปรโค้ดที่กดเรื่อยๆนะครับอ่าสเปคของตัว Tab เอ เก้า นะครับรุ่นนี้อยู่ที่
ตัวหน้าจอนะครับเป็นจอ ที เอฟ ที นะครับ แปดจุดเจ็ด นิ้ว refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์ครับ แล้วก็มาพร้อมชิป Helio จี เก้าเก้า
เรียกว่าตัวชิปเซตเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ใน range เดียวกับสองตัวนี้นะ
ใกล้เคียงกันครับใกล้เคียงกัน
นะครับจี แอลเก้าจี หนึ่งร้อย มันต่างกันไม่เยอะครับ
มีความจุ สอง รุ่นให้เลือกนะครับ ก็คือตัวของ แรม สี่ ความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ แล้วก็ตัวของ แรม แปด แล้วก็ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ที่เราแนะนำ เราติดตะกร้าไว้ให้
อืม อ้าวแล้วราคาไม่เกินเหรอคุณหมี
ไม่เกินครับเพราะใช่
เฮ้ยเหรอ
เหลือแค่ประมาณ ห้าพัน นิดๆเองตัวของ
โอ
แรม้แปด ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
เฮ้ยงั้นก็แปลว่ามีความแตกต่างแล้วก็อาจจะมีข้อดีของตัว
ใช่ครับ
Tab เอ เก้า ถ้าเทียบไปแล้วเนี่ยเจ้า Tab เอ เก้า ข้อดีคือคุณได้แรมเยอะสุด
ครับ
นะถ้าเทียบกับพวกสองตัวนี้
อันนี้สี่เอง
ถูกไหมเผื่อใครแบบใช้ multitasking เปิดแอปเยอะสลับไปมามันก็จะสะดวกกว่า
ใช่ครับ
นะครับข้อที่สองก็จะเป็นเรื่องของไซส์ ขนาดการพกพาที่ง่าย
ครับ
สะดวกข้อสามผมขายเนี่ยครับการยกแนบหูโทรได้
ถูกต้อง
บังแดดบังฝน
<laughs> เดี๋ยว
ผมไม่ได้มีไอพี
อันนี้อันนี้อัน
rating
อันนี้บังดีกว่านะ
เอาพวกนี้ดีกว่าพวกนี้ดีกว่าเออใหญ่กว่านะครับอันนี้เป็นสามข้อหลักๆแล้วก็อาจจะมีเรื่องของราคาด้วยแล้วกัน
ใหญ่กว่า ใช่
อ่าราคาที่เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอืม
ใช่เหลือประมาณ ห้าพันแต่ว่าคุณจะเอารุ่นแรมสี่เนี่ย เหลือ สี่พัน
อ๋อแต่ตัวแรมสี่ก็ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่
แต่ใช่แต่เราเราไม่เชียร์รู้สึกว่าอัพอัพมานิดนึงดีกว่า
ไม่ค่อยเชียร์ตัวแรมสี่เท่าไหร่ นะครับอ่ะแล้วข้อเสียล่ะ
ข้อเสียเนี่ยผมว่า
เพียบเลย
<laughs> คือด้วยความที่น้องค่อนข้างจะเก่าแล้วนิดนึงใช่เพราะงั้น
เออออกมาประมาณสักพักนึงแล้ว
ตัวของหน้าจอเนี่ย จอ ที เอฟ ที
refresh rate อาจจะน้อยไปนิดนึงหกสิบเฮิร์ตซ์นะครับเรื่องมุมมองของหน้าจอ
หกสิบเฮิร์ตซ์
Angle View เนี่ยมันก็จะแคบหน่อย
น้อย ใช่
มีอาการจอเหลือบได้บ้างนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ครับ
เออมันก็จะมีข้อดีข้อเสีย
อืม
แบบอย่างนี้อย่างละหน่อยแหละนะครับแต่ก็จะมีเรื่องของตัวระบบที่อย่างน้อยว่าเป็น
ใช่
Samsung อ่ะการอัปเดตของตัวแท็บเล็ตเนี่ยก็ถือว่าทำให้ต่อเนื่อง
มั่นใจกว่าอืม เรามั่นใจกว่าว่าแบบจะได้ใช้อย่างน้อยปีสองปีเนี้ยได้เลย
นะครับ เอาจริง Redmi หรือว่า Xiaomi ก็เคยมีข่าวเรื่องของการอัปเดตที่บางทีตัวแพงอัปเดตสั้น ตัวถูกอัปเดตยาว
อ่า มันก็ยัง
เออ
งงๆหน่อย
มีความงงนิดหน่อยครับแต่ถ้าเกิดเป็นฝั่ง Samsung เนี่ยการันตีอัปเดตกับการ support เนี่ยค่อนข้างจะดีกว่า
ครับ ถูกต้องครับ
ส่วนแบตเตอรี่ครับตัวนี้
ครับ มาพร้อมความจุ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จไว สิบห้า วัตต์
อ่า
ยังยังใช้คำยังใช้คำว่าชาร์จไวได้ไหม
กรุบกริบกรุบกริบไป
อ่ะถามกันนี้ก่อน
สิบห้าวัตต์ก็ถือว่าเกินมาตรฐานแล้ว
โอเค
สมัยก่อนชาร์จไวเขาเริ่มที่สิบวัตต์ด้วยซ้ำ ห้า วี สอง เอ นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์อยู่กับ
โอเค ได้อยู่
ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับน่าจะเป็นตัวเดียวในเซตที่เราเลือกมา ห้า รุ่นนะครับเป็นไซส์ที่ compact หรือว่าเล็กที่สุด
มีอีกตัวนะ
ให้มีอีกตัวนึงเหรอ
Alldocube
อ๋อเออใช่ Alldocube iPlay หกสิบ
<laughs>
mini Pro ชื่อยาวมาก
ชื่อยาวมากเลย
แล้วถ้าเกิดไปค้นหาเนี่ยก็อาจจะกดผิดรุ่นด้วย
อ่ะใช่
เพราะชื่อมันเติมทีละอย่างทีละอย่างเข้าไป
<laughs> ว่าตอน research ใช่ไหม ก็ไปดูสเปคดูอะไรมาว่า
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ย เฮ้ย สเปคดีเลยนะรุ่นนี้ แต่แต่ตอนแรกงงว่าแบบเราคุยกันว่า
ใช่ใช่
เอ๊ะ จอมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
อ้าวอยากได้ไซส์เล็กไม่ใช่เหรอ
ทำไมอันนี้เราสเปคมันจอใหญ่
สิบหก สิบสองนิ้วใช่ไหม
คนละรุ่น
เออคนละตัวครับก็คือ
<laughs>
Alldocube เนี่ยต้องบอกว่าในบ้านเราก็มีชื่อมาประมาณหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับแต่จะแบบว่าอยู่ในวงนอกหน่อยเป็นคนที่
อืม
search หาพวกแบบแท็บเล็ตจากเมืองจีนมากันนะครับจริงๆแล้ว Alldocube เนี่ยก็เหมือนกับไปทำตลาดในฝั่งของญี่ปุ่นนะค่อนข้างโอเคเหมือนกัน
อืม
ด้วยความที่เป็นแท็บเล็ตราคาประหยัด
ครับ
ไม่ได้แพงมากนักนะครับซึ่งเราเองก็เพิ่งจะลองเล่นไปประมาณ สองสาม รุ่น
อืม
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความลื่นไหลแล้วก็ ยู ไอ แทบไม่ปรับแต่งเลย
อ่าเรียกว่า
มาเป็นค่อนข้างจะเกือบ pure Android เลยใช่นะครับแล้วก็สเปคที่ได้มาเนี่ยถือว่าโอเค
เกือบเพียวเลย ตัวนี้เนี่ยได้จอเป็น ไอ พี เอส ขนาด แปดจุดสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็ refresh rate หกสิบ
อืม
เฮิร์ตซ์ นะ ความละเอียดก็เป็น Full เอช ดี
ใช่แต่ว่าเรื่องของความละเอียดความคมผมว่าใช้ได้เลยกับไซส์จอที่แปดจุดสี่
ใช่
นิ้ว
ใช่ครับ แล้วก็มาพร้อมกับชิปเซตตัวเดียวกันเลยครับ ก็คือ Helio จี เก้าเก้า นะ แรม แปด กิก แล้วก็ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ มีกล้องหลัง สิบสาม ล้านนะครับ แล้วกล้องหน้า ห้า ล้าน ก็แบตเตอรี่นะครับ มาพร้อมกับ หก พันห้าสิบ มิลลิแอมป์นะ แล้วก็ชาร์จไว สิบแปด วัตต์
ก็โอ้สเปคชนกับ Samsung ประมาณนึงเลย
เรียกว่าตีกันยับเลย
ตีตีกันเลยนะครับ อาจจะมีเรื่องของจอที่คมชัดกว่าเล็กน้อยแต่ก็อย่าลืมว่าเรื่องของตัวแบรนด์เอง
ครับ อืมชื่อชั้นยัง
นะครับยังถือว่าเป็นน้องใหม่ในบ้านเราอยู่แต่
ใช่ครับความมั่นใจอาจจะแบบไม่เท่า Samsung
อืมใช่นะครับ ความยากของ Alldocube ก็คือว่ามันไม่ได้มีเหมือนกับเครื่อง tablet ให้ไปลองจับหรือลองเล่นที่ไหนด้วยสิ
ใช่ เราต้องแบบสั่งออนไลน์อะไรเงี้ย
มีใครเคยเจอที่ช็อปไหนบ้างมอไหมเออตามห้างถ้ามีบอกด้วยเผื่อจะได้ให้คนที่แบบสนใจไปลองดู
ตามห้างตามเอ่อ ใช่ใช่ใช่
นะครับผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่า
อันนี้ไม่ไม่ชัวร์เลย
เออแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เล่น tablet กันมาปากต่อปากเนี่ยก็จะมีชื่อ Alldocube ติดมาด้วยอยู่ แล้วตัวนี้ราคามาเท่าไหร่ครับ
ราคา
iPlay หกสิบ mini Pro
ใช่
เอ๊ะหรือ Pro mini เฮ้ย
ชื่อ
Pro mini
mini Pro
เอาเหรอ
<laughs> โอเค
อ๋อ คือถ้าเป็น iPlay หกสิบ
ออดู
Pro เนี่ยมันจะกลายเป็นจอใหญ่
ครับ อืม
สิบเอ็ดนิ้ว สิบสอง นิ้วไปแล้ว
ใช่
ถ้าเป็น mini Pro คือเป็นจอตัวเล็ก
จอเล็ก
เออ
อ่า สเปคใหญ่เอางงว่ะ
โอ้งง งง งง
<laughs> mini Pro Pro mini เออโอเค
อืมอืม
ลองดูตะกร้าเราแล้วกัน
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวไปแปะไว้ให้
กดตะกร้าเนี่ยถูกแน่นอน
ใช่
ถูกรุ่นแน่นอนนะครับ
โอเคครับ ราคาเนี่ย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อืม ราคาอยู่ใน range ดูของเราอยู่แล้ว
แต่ว่าช่วง payday อะไรอย่างนี้
กดได้
กดเหลือหลัก สี่พัน
อ่า อาจจะได้สี่ปลาย ใช่ไหม
ใช่ครับ สี่ปลายสี่กลาง
ถ้าถ้าโอ้สี่กลางได้เลยเหรอ
สี่กลางมีลุ้น
เฮ้ยถ้าสี่กลางก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ราคาดีมากๆแน่นอนว่าข้อดีก็คือเรื่องของนี่แหละ
ใช่
สเปค
ครับ
อ่า แล้วก็ไซส์หน้าจอ compact นะครับ
อืม
กับ ยู ไอ ที่ค่อนข้างจะเป็นเกือบเกือบ pure Android
ใช่ครับ
นะครับ ความลื่นไหลนี่ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ส่วนข้อเสียมีมีประมาณนึง ข้อเสียก็จะเป็นเรื่องของชื่อชั้นแบรนด์
มีอยู่ ใช่
อ่ากับการรับประกัน เหมือนกับผมเคยเช็ค เอ่อไปเขาบอกว่าก็ติดต่อโทรศัพท์ได้ แล้วก็เห็นว่าไปฝากส่งตามศูนย์บริการ Realme ได้นะ
อ๋อ
สำหรับ Alldocube นะ
น่าจะสบายใจขึ้นมาเปาะหนึ่ง
อ่าอย่างนั้นก็น่าจะมีที่อ่ะไป drop ได้ ไป drop เครื่องคือมีปัญหานะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของตัว bloatware ที่ค่อนข้างเยอะเลยคือตอนที่ผมลอง
โอเค
setup เครื่องรุ่นก่อน iPlay ห้าสิบ
ครับ
mini Pro อะไรอย่างงี้นะ ก็โอ้โห ถ้าเกิดเราไม่กด skip หรือว่าไม่กดลบออกนะ ก็จะมากันตึมเลยอะไอ้พวก bloatware แบบลงเกมลงแอปที่เราอาจจะไม่ได้ใช้ <laughs> เราไม่ได้ใช้
<chuckles> เรียกว่าพร้อมพร้อมใช้เลย อ๋อ เราเราไม่พร้อมใช้
เออ ไม่ได้พร้อมใช้ขนาดนั้นนะครับ
โอเคครับ ใครจะไปซื้อให้คุณพ่อคุณแม่นี่ก็อาจจะต้องแบบดูแลนิดนึง
อ่า ต้องดูกันนิดนึงนะครับผม แต่ก็นี่แหละ ยังใส่ซิมได้ โทรออกรับสายได้นะครับพร้อมใช้งาน
ใช่ อ่าเดี๋ยวรอรอวันเลขเบิ้ลแล้วกัน
ผมว่าได้อยู่ได้อยู่ เปิดได้ราคาดีๆนะ
<chuckles> ใช่ครับผม
นะครับ อ่ะ ต่อไปครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เรียกว่าค้างข้ามมาเหมือนกัน
ใช่
เออ ตัวฮิตของฝั่ง Honor
นั่นก็คือ Honor Pad X แปด เอ LTE นั่นเองครับ
เดี๋ยว เอ็กซ์ เก้า มันมาแล้วไม่ใช่เหรอ
มาแล้วแต่ราคามันยังสูงอยู่ครับยังเกิน
โอ้ราคามันไปไปคนละเรื่องเลยนะ
ใช่แปดเจ็ดแปดพันอ่ะ
เออ คือราคามันดีดไปเยอะ
ใช่
นะครับ อ๋อจำได้แล้วตอนนั้นเนี่ย เอ็กซ์ แปด เอ มาก็มันเปิดมามัน เจ็ดพัน อยู่นะ แต่ก็เหมือนกับราคาลงมาเรื่อยๆครับ
อ๋อ
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงราคาที่แบบ
กำลังสวยเลย
เข้าในช่วง range ของเราแล้ว
อืม
แต่เหมือนว่าของก็จะเหลือไม่เยอะแล้ว
ใช่ ก็ใครดีใครได้ครับ <laughs> ปักตะกร้าไว้แล้วก็รีบไปซื้อกัน
ใช่นะครับ Honor Pad เอ็กซ์ แปด เอ ก็จะมีสเปคหลักๆครับก็คือ
หน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบเอ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็
อืม
refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์
อ่า
ก็ตัวชิปเซตนะครับ มาพร้อมกับ Snapdragon หกแปดศูนย์ แรม สี่ กิก แล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ
อืมเป็น Snapdragon ตัวเดียวใน
ในบรรดาทุกรุ่นที่เราแนะนำใช่
ห้า รุ่นที่เราเอามาวันนี้ นะครับแต่ benchmark หรือว่าพวกนี้ก็คะแนนไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่
อืม ไม่ไม่ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นครับ
อยู่ในช่วงประมาณสามแสน กว่าบน AnTuTu เอาจริงคือพร้อมชนกับพวกค่ายนี่แหละทั้งตัว Oppo Pad กับ Redmi ใช่ไหมแต่มันก็อาจจะแบบ
ครับ
แอบเก่าไปนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะของหายากหน่อยสำหรับตัวของ
อืม
Honor Pad
ใช่ครับ แบตเตอรี่นะครับ มาพร้อมกับความจุ แปดพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จไว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์
พอมันออกมาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะพวกนี้ก็เลยแซงทั้งแบตเตอรี่แล้วก็การชาร์จไวไปด้วย
ถูกต้องครับ
พวกนี้มันขึ้นมา เก้าพัน หมดแล้วเอาจริงตัวใหม่มันก็รวมๆก็คงดูดีขึ้นแหละแต่ราคามันโดดเกินไปทำให้ตัวที่มันเข้ามาอยู่ในงบประมาณของเราเนี่ยยังคงเป็นรุ่นเก่าอย่าง Honor Pad
Honor ใช่ครับเอ็กซ์แปดเอ
นะครับ เอ็กซ์แปดเอ ตัวนี้อยู่
ข้อดีอย่างแรกเลยผมรู้สึกว่าหน้าจอเขาสวยจริงๆ
อืม
นะ เป็นจอ
เป็นตัวที่จอดีเก้าสิบเฮิร์ตซ์
จอดีครับ ใช่ แล้วก็สีสันสวยมากเลยนะครับ ลำโพงเหมือนกันก็สี่ สี่ตัวเหมือนกัน อันนี้ก็ชอบลำโพงมาก
อืม
เสียงดี แล้วก็ใส่ซิมได้เหมือนกันครับ
อืม
ก่อยๆนะรุ่นนี้
<laughs>
<laughs> เพราะมันเก่าแล้ว
เออก็ใส่ซิมได้ระบบก็จะเป็น Honor
อืม
นะครับ Magic โอ เอส ผมว่ามีความน่าใช้หรือว่าความหลากหลายในการ multitasking เนี่ยดีกว่า HyperOS นิดหน่อย
ครับ
ถ้าเกิดกดได้ราคาดีๆก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันปัจจุบันนี่เหลือเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยผมกดตะกร้าเนี่ยมันแบบมันยังอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อื
อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใส่โค้ดเนี่ยก็เหลือแค่
มนะครับ
ห้าพัน แบบ ห้าพัน ไม่ถึงร้อย
อืมนะครับ
ครับผม
ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับตัวของ Honor Pad เอ็กซ์ แปด เอ
ใช่ครับผม
นะครับนี่ก็เป็น tablet ทั้ง ห้า รุ่นที่เราคัดเลือกมานะครับผมในช่วงราคาประมาณ ห้าถึงหกพัน บาท
ใช่ครับ
หลักเน้นว่าทุกตัวเนี่ยต้องใส่ซิมได้นะครับเชื่อมต่อ
ใช่
LTE โทรศัพท์ได้แล้วก็เพื่อไว้ใช้งานแบบเป็นเครื่องเดียวจบ
ครับ
แอปธนาคารใช้งานได้นะครับ
อืมก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบรุ่นไหนนะครับ ก็สามารถลงไปดูได้เลยที่ตะกร้าที่เราปักไว้ให้นะครับผม
ใช่ครับวันนี้เราก็มาบอกหมดเลยนะครับทั้งข้อดีจุดเด่นและข้อเสียของแต่ละรุ่นด้วยหรือว่าใครมีคำถามอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยเฮ้ยรุ่นนี้มันทำไม่ได้หรือเปล่านะครับก็คอมเมนต์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ
แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนะนำ tablet แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
อืม
แล้วก็กดติดตามพวกเราดอยแซนด้วยนะครับผม
ใช่ครับผม subscribe กันได้
ใช่ครับ คราวหน้าเนี่ยอยากให้เรามาแนะนำ tablet มือถือหรือ gadget อะไร
อืม
ก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้นะครับเออ
นะครับหูฟังไหมอยากได้พวกหูฟังไร้สายไหมนะครับ
อ่า
แนะนำมาเรามี list ไว้เหมือนกัน
ใช่ครับ หรือว่าอยากให้ขยับงบประมาณหน่อย
เออนะครับ
อยากได้ตัวแรงตัวเทพอะไรหรือเปล่า
ได้ครับมาบอกกันได้
ใช่ครับผม
นะครับวันนี้เราลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ